สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจจากวิดีโอที่เราดูกันไปนะครับ เป็นเรื่องตลาดเช้าในกรุงเทพ
ค่ะ บรรยากาศในวิดีโอนี่คือแบบ โอ้โห อาหารริมทางมันยั่วยวนจริง ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทั้งสีสัน ทั้งกลิ่น ดูน่ากินไปหมด และเหมือนทุกจานมันมีเรื่องราวของมันเองนะ
จริงค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อจะมาคุยกันถึงสิ่งที่น่าสนใจจากในคลิป ไม่ใช่แค่ว่าอะไรอร่อยเฉยๆ
อ่าฮะ
แต่จะดูไปถึงแบบเทคนิคหรือว่าวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ในอาหารง่ายๆ พวกนี้ค่ะ เพื่อให้เห็นว่าทำไมสตรีทฟู้ดไทยถึงได้เจ๋งขนาดนี้
โอเค เริ่มจากผลไม้เลยไหมครับ ในคลิปนี้ส้มโอคือแบบการปอกเปลือกนี่มันว้าวมาก
ใช่ใช่ทักษะเขาสุดยอดจริง ๆ ปอกออกมาเนื้อสวยมากเลยนะคะ เหมือนผลไม้แพงๆเลย
นั่นสิครับ มันทำให้ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย
คือมันไม่ใช่แค่สวยงามนะคะ การปอกแบบนี้มันเหมือนการใส่ใจในรายละเอียดนะ แบบว่ายกระดับผลไม้ธรรมดาให้ดูพิเศษขึ้นมา
อ๋อ เป็นเรื่องการนำเสนอด้วย
ใช่ค่ะ สะท้อนวัฒนธรรมเหมือนกันนะ พอทานเข้าไปก็สดชื่นชุ่มฉ่ำ
ครับผม แล้วก็มีอีกอันนึงเครื่องดื่มจากเซเว่นที่เป็นน้ำกลิ่นมะพร้าวอ่อน
อ๋อ อันนั้นก็น่าสนใจนะคะ เหมือนใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นเลย แปลกดี
ใช่ครับ เป็นความทันสมัยที่แทรกเข้ามาในตลาดแบบนี้
ทีนี้จากของสดชื่นมาดูของทอดกันบ้าง กุ้งฝอยทอดในวิดีโอนี่แบบว่าดูดีมาก
น่ากินสุดๆเลยครับ แป้งเขาดูบางมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ จุดเด่นเลยคือแป้งบางๆ แบบนี้แหละค่ะ
แล้วมันดียังไงครับการที่แป้งบางๆเนี่ย
มันทำให้เราได้รสชาติกุ้งเต็มๆไงคะ ไม่เหมือนกุ้งชุบแป้งทอดที่แป้งหนาๆ กลบรสชาติกุ้งหมด
อ๋อ เข้าใจละ
แล้วเปลือกกุ้งกรอบๆนั่นก็เพิ่มความหอม เพิ่ม texture อีก คือมันดึงรสชาติวัตถุดิบหลักออกมาเลย
สุดยอดเลยครับ แล้วก็มีเอ่อขนมครก
อ่า ขนมครก หรือมินิแพนเค้กมะพร้าว
ใช่ใช่ดูข้างล่างกรอบๆแต่ข้างบนยังฉ่ำๆเยิ้มๆอยู่เลยนะ
ขนมครกเนี่ยเป็นตัวอย่างของความ balance ที่ดีมากค่ะ ทั้งรสชาติทั้งเนื้อสัมผัสเลย กรอบนอกนุ่มใน หวาน มัน เค็ม มีครบ
ผมชอบมาก แล้วในคลิปมีหน้าแปลกๆด้วยนะ หน้าหอมซอย
ใช่ค่ะ หน้าหอมซอย อันนี้บางคนอาจจะเอ๊ะ นิดนึง แต่พอได้ลองแล้ว
มันเข้ากันเหรอครับ หวานหวานเค็มๆ จากหอมซอย
มันเข้ากันได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เป็นเสน่ห์ของขนมไทยเลยรสหวานตัดเค็มเนี่ย แล้วก็มีขนมต้มมะม่วง อันนั้นก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว
ครับ อันนั้นคลาสสิก
หรือขนมต้มค่ะ แป้งเหนียวเหนียวคลุกมะพร้าว ไส้เป็นน้ำตาลมะพร้าว อร่อยนะ ไม่หวานจัด คล้ายๆโมจิ
น่าลองครับผมอ่ะขยับมาที่ของหนักขึ้นหน่อย ลาบปลาดุกย่าง
โอ้ อันนี้อาหารอีสานยอดฮิตเลยค่ะ
กลิ่นนี่มาเลยนะ กลิ่นควันจากการย่างปลา
การย่างเตาถ่านนี่สำคัญมากค่ะ มันให้กลิ่นรสเฉพาะตัวจริง ๆ พอย่างเสร็จเขาก็เอามาสับ
ครับ สับละเอียดเลย
ๆ แล้วก็ปรุงรสด้วยสมุนไพรข้าวคั่วพริกมะนาว น้ำปลา แล้วก็เอ่ออาจจะมีผงชูรสนิดหน่อยตามสไตล์ดั้งเดิมให้รสมันกลมกล่อมจัดจ้าน
แล้วที่น่าสนใจคือ เขาเสิร์ฟในถุงพลาสติกพองๆ
ใช่ใช่ใช่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ การเสิร์ฟแบบนี้
มันมีความหมายอะไรหรือเปล่าครับ หรือแค่สะดวก
ก็เป็นวิธีการนำเสนอแบบสตรีทฟู้ดที่คลาสสิกมาก ๆ ค่ะ ง่ายๆ สะดวกสะดวก แล้วมันก็กลายเป็นภาพจำไปแล้ว
อ๋อ ครับผม แล้วก็มีปูแกะด้วย อันนี้น่าจะปูม่าใช่ไหมครับ เห็นลายจุด
น่าจะใช่ค่ะ ปูม่าแกะเนื้อมาให้เรียบร้อยเลยสะดวกมาก
ๆ สะดวกสุดๆเลย แค่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ก็กินได้เลย
ค่ะ ถึงราคาจะสูงกว่าอย่างอื่นนิดหน่อย แต่เทียบกับความง่ายก็คุ้มนะคะ
จริงครับ แล้วเครื่องดื่มละ ชาเย็น การชงชาเขานี่แบบดูเพลินมาก
การชงชาแบบโบราณนี่น่าสนใจนะคะ การเทชาสูงๆ ให้เกิดฟองเนี่ย เขาเชื่อว่ามันช่วยให้อากาศผสมกับชา
อ๋อเหรอครับ
ค่ะทำให้ชามีกลิ่นหอมขึ้น รสชาตินุ่มนวลขึ้น ไม่ใช่แค่การแสดงนะ
โอ้โห มีหลักการด้วย
แล้วตอนผสมนมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำตาล เขาไม่ตวงเลยนะ กะด้วยสายตาล้วนๆใช่ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าชำนาญจริง
แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกซ้อนๆกัน ใส่น้ำแข็งบดละเอียดละเอียด เก็บความเย็นได้นานเลย
สุดยอด ทุกอย่างดูมีเหตุผลไปหมดเลยนะ แล้วก็มีอีกอย่างที่เห็นคนไทยใช้เยอะมาก ยาดม
อ๋อ ใช่เลยค่ะ ยาดมของคู่กายคนไทยจริง
เอาไว้ทำอะไรนะครับ ดมให้สดชื่น
ๆ ใช่ค่ะ หลักๆ คือสูดให้สดชื่น แก้เวียนหัว หรือบางทีทานข้าวอิ่มๆ ก็หยิบมาดม หรือเวลาอากาศร้อนๆ ช่วยให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อ๋อ เป็นไอเทมสารพัดประโยชน์จริง ๆ นะครับ นอกจากอาหารปรุงสำเร็จแล้ว ในตลาดก็มีวัตถุดิบสด ๆ ด้วย อย่างทุเรียนนี่ ในคลิปเขาได้ลองสองแบบเลย
ค่ะ มีแบบแรกที่เนื้อดูแข็งๆหน่อย รสไม่จัดมาก
ครับผม
แบบนั้นอาจจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มลองทานทุเรียนค่ะ ส่วนแบบที่สองนี่เนื้อนุ่มๆเลย รสหวานมันกลิ่นชัดเจนกว่า
แบบนี้ที่คนไทยชอบกันหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่ค่ะ แบบนี้แหละที่คอทุเรียนเขาชอบกัน คือความแตกต่างมันมาจากสายพันธุ์ แล้วก็ระดับความสุกด้วยค่ะ มีผลกับรสชาติและกลิ่นมาก
โหโลกของทุเรียนนี่ซับซ้อนเหมือนกันนะเนี่ย นอกจากทุเรียนก็มีผักสดๆ ที่น่าสนใจนะครับ เห็นมีมะระขี้นก หัวปลี มะเขือพวง
ๆ ใช่ค่ะ มีข้าวโพดอ่อนแบบสดๆ ด้วยนะที่ยังไม่ปอกเปลือก อันนี้หาในซูเปอร์มาร์เก็ตยาก
จริงครับ เห็นแต่แบบที่ปอกแล้ว
ค่ะ ทั้งหมดนี้รวมๆกันแล้วตลาดเช้ากรุงเทพ มันเลยเป็นมากกว่าแค่ที่ขายอาหารถูกๆนะคะ
ครับ มันคือประสบการณ์จริง ๆ
ใช่ค่ะ มันเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ความสดใหม่ของวัตถุดิบ ฝีมือของคนขายที่แบบว่าน่าทึ่งมาก ความหลากหลายของรสชาติ เนื้อสัมผัส แล้วก็วัฒนธรรมที่สะท้อนออกมาในอาหาร การนำเสนอที่ไม่เหมือนใครจริง
เห็นภาพชัดเลยครับ เป็นการผสมผสานกันของหลายอย่างเลย ทั้งเก่า ทั้งใหม่ เรียบง่าย แต่ก็ซับซ้อนอยู่ในที
ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็เอ่ออยากชวนคิดต่อนิดนึงว่า การที่เราได้ลองสังเกตอะไรใกล้ ๆ ตัวอย่างการเดินตลาดในวันนี้ หรือแม้แต่สิ่งรอบตัวเราในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าเราใส่ใจรายละเอียดมากขึ้น
ครับ
บางทีเราอาจจะเจอความน่าสนใจหรือความน่าอัศจรรย์ ในสิ่งธรรมดาธรรมดาที่เราเคยมองข้ามไปก็ได้นะคะ
น่าคิดตามเลยครับ
ลองพิจารณาดูค่ะว่า มีมุมไหนในชีวิตประจำวันของเรา ที่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกนิด อาจจะมอบประสบการณ์ที่น่าสนใจ คล้ายๆ กับการตะลุยตลาดในวันนี้ได้อีกบ้าง